เดี๋ยวปลดกันเด้อครับเด้อ มันนั่นขวางกันนี่แหละมันขวางกันนี่ยังนี่ครับนี่ ของ อ๋อนี่ฮะเนี่ย นะครับพี่น้องเห็นเนาะ ยามเบ็ดครับพี่น้องยามเบ็ด นะครับ <coughs> มารอลุ้นเบิ่งครับ คือบ่ วางเวียนหันได้ ปลาดุกสองตัว นี่ครับบรรยากาศ เอาเงียกันครับ โอ้ ห้อยปลาตัวนี้ ปลามาเล่นโยนเดินนี่นะครับบ่ได้มาใส่หลังนี่เลย บักหอยมี โอ้มีหอดกบตัวนี้ นะครับเอาเงียไปนำ <coughs> ยามครับยามมั้งครับ เป็นอะไร คือไหมคือไหม หลังนี้เป็นไดนี่ คือเป็นที่หมอบๆมานึง เออมันดึงไปทางไหนมา อ๋อดึงไปทางมันดึงไปทางคนเดี๋ยวจะมาเสียบเนี่ยครับ เบื้องหลังต่อไปครับผม เบื้องหลังนี้ครับ หลังนี้ก็จัง ไปเกี่ยวกอเขาอยู่บ้านนี่ ยังครับไปเกี่ยวกอเขากลุ่มสิ ฮะ ไม่ยังนี่ครับนี่ ของแท้วะ เลือดรุดแล้ว เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ปลาบ่มีปลาบ่ นี่ยัง เอ๊ะรุดแล้วมั้งนี่ รุดแล้วครับผม ถ้ามันมีมันดินแล้วครับ รุดแล้วครับรุดแล้วรุดแล้ว <coughs> โอ้เกี่ยวกอเขาครับตัวนี้ ยังอยู่บ่ <coughs> รุดแล้วนะครับหลังนี้รุด รุดแล้วพี่น้อง รุดครับอยู่เลิกๆขนลงไปเลิกๆเอาว่า ต้องไปก่ออหย่าง รุดครับรุดเนี่ยแต่เสร็จแล้ว มันเหือกเนาะมันหกมันหกเนาะ หกหกครับ ให้มันหนึ่งกับอยู่แล้วครับตายแล้วล่ะ เพราะว่ามันหก หกแห้ง เดี๋ยวปลดก่อนครับผม แก่มือไหมครับผม เสียบเงี้ยวนี่ละนะครับเสียบไว้นี่ละ นี่ละแก่มือมือสองครับมาลุ้นมืออีกครับผม ไปลังไม้ครับ ยังบ่ทันหมาน ไปไปลังไม้เฮ้า หลังนี้เป็นไง หลังนี้ หลังนี้ปกติครับปกติเดี๋ยวมาเสียบเงียครับเงียร้อน บางหลังนี้ครับ หลังนี้คือหมอบแท้นี่ คือหมอบมามัน จังไดคือหมอบแค่ <laughs> คือหมอบจุดกูจังสิ โอ้มันดึงไปตัวนี้ครับ ดึงไป รุดอีกแล้วครับนี่ก็ได้รุดอีกครับนะ เอาไปนี่ก่อนมาเสียบเงีย ยามไปเรื่อยครับ คือบอ เป็นยังไงคือหมอบจุดกูแท้หลังนี้ นะครับคือเป็นยังสิ นะครับ <coughs> ฮะ อ่า ฮะ ดิ้นจนเมียเศร้าดิ้นหรือเปล่าฮะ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 เอาไหมพี่น้องเอาเนี่ย ปลาคอครับปลาคอปลาคอ ปลาคอเงี้ยเติบนี่คอเงี้ยเติบเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว ของมันของมันของ นะครับปลดก่อนแป๊บนึง อ่า ไอช่อนยังไงเนี่ยไอช่อนยังไง ไอช่อนไอช่อนไอช่อน โอ้นี่ครับเนี่ย โอ้นะครับผมฮ่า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  ของแท้ครับผมของแท้ครับผม โหดาโหดา เดี๋ยวขึ้นมาครับ เดี๋ยวครับ ปลดกันมาเลยนะ อ๋อนี่นะเนี่ย นะครับพี่น้องเห็นไหม นะครับ นี่ขึ้นมาครับผม ของแท้แล้ว โอ้ย นี่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โหโลเลยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวปลดกันครับผม นี่ครับตัวหนึ่งแหละปลาคอครับผม เอาไปก่อน เสียบเงี้ยไปแล้วครับเนี่ยเสียบเงี้ยไปแล้วมันอื่นสองมายามครับ ไปอีกตัวหนึ่งอีก อีกหลังหนึ่งครับ คือหมูเพียงสี่หลังนี่ คือบ่ แลดูสิ ปลาหลายนะครับพี่น้อง หมูเพียงสี่ เดี๋ยวตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไหมครับ แหน มันหมานเด้อมันเศร้าเด้อ ไป มาเบิ่งหลังนี้ครับผม หลังนี้ครับ หลังนี้เพียงใดนี่ ฮะ โอ้ หูหนูแล้วครับพี่น้องเห็นเจอแล้วครับเจอของแล้วครับผม เห็นไหมครับเห็นผมไหมครับเห็นไหมครับ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ <laughs> ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกใหญ่ๆปลาดุกใหญ่ๆ เห็นบ่ครับ โอ้มุน นี่แล้วจังที่แล้วยังว่ามันตายนะครับคนบ่มายามนี่ตายได้มื้อเช้าเพราะว่าคนบ่มีโอกาสหายใจเนาะเดี๋ยวขึ้นมาครับ นี่ครับผมตัวปลาดุกครับ อ่า อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวปลดก่อนครับผม ปลดก่อน สองตัวแล้วครับสองตัวแล้ว นี่เติบ <laughs> ไป ไปต่อครับ ยังก็ดินครับดินเนี่ยเนี่ย ดินแห้งครับเนี่ย อ๋อดินอยู่ที่หน้าตัวนี้ หลังนี้ปกติครับ นี่ก็ปกติ อันนี้ก็ปกติครับผมเสียเงี้ยกันมาครับ ใส่เงี้ยเรียบร้อยแล้วครับ หลังสุดท้ายมู อื่นสอบมาลุ้นครับผม ว่าสิมันซ้ำใด เมื่อนี้ขึ้นนี่ได้สองโตครับปลาดุกกับปลาคอ นะครับผมอื่นสอบว่ากันใหม่ครับ เห็นไหม